เจ้าได้บัตรไป ขอซื้อบัตรนะเด้อ
โอ้ยอยากกอดข้อหอมแก้มใหญ่ให้
ได้บัตรไป เจ้าได้บัตรไปขอถามอีหลี อีหยัง มาเบิ่งมาเบิ่งเสียเบิ่งบัตร เจ้าเบิ่งบัตร เจ้าเบิ่งบัตร เจ้าเบิ่งบัตรดูเจ้ามีไปบัตรอ่ะ เมียตุกกี้เออเออเอง
นี่แม่อันอันนี้ท่าอย่างนี้ใหญ่
อันนี้อันนี้ทาปวดหัว
ท่าข่อยเลย
อันนี้ทาคิดหลายปวดหัวก็คิดหลาย อันนี้ทาปวดหัว อันนี้ทาคิดหลาย
เออ
อืมเนี่ย
คำข้างเนาะ ท่าอื่นบ่มีติคือไปถามแน่นี่ท่าอื่นเขาบ่เฮ็ดนี่
แบะแบะแบะออกแบะออก แบะออกแบะออกเจ้าเบิ่งของข่อยดินี่ของข่อยดินี่
ข้างหลังน่าจะเป็นไพ่เนาะพอดี
อุ้ย เดี๋ยววางสั้นดอก เอานี่เอานี่เอา
คนหนึ่งสามารถมีหลายบัตรได้นะคะ
กูน่ะ
มันเก๋มาก
ปาดคนเบิ่งหลายเฮียง
คนมาเบิ่งใหญ่
เซ่ล่ะ
เพลงอย่ามายั่วเขา
แคบมาแคบ
บ่ได้ยอม บอกจากใจ ว่ามา ไอหลายและถูกใจ
อย่าพึ่งไปมาเนี่ย
แต่เจ้า หลงคารม เข้าแล้วเต็มเป่า
แกจะหลับแล้ว
แพ้ทางเบาเท่าโอ้ยมักเจ้า